ต้องกลับบ้านอีกเลยเหนื่อยจริงๆเดินมามาตั้งไกลจากเมืองกรุงเทพมหานครจนถึงบ้านเราส้มป่อย ในที่สุดไหนๆก็จะถึงหน้า รอรอมาตั้งนาน กว่ารถเมล์จะมา ยังไงถึงแล้ว ถึงแล้วสินะโอเคไขประตู อ่ะ โอ้ลืม กุญแจโอเค ไง โอเค โอ้โอ้โอ้มันค้างไง ไปดู หาอะไรเล่น อืม เช็คก่อนแล้วก็ทีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทีวีห้างหมดแล้วโอ้ยังดูสินะ นี่เลยว่าที่ทำน่าเบื่อดูโทรศัพท์ ดูบ้างเนี่ย น่าเบื่อจริงๆ เดี๋ยวดูตรงข้ามดีกว่า อืมอืมสนุกนะ น่าเบื่อแฮะ อืมได้ติดมือละ เฮ้ยโทรศัพท์เฮ้ย ไปปั๊บ กลับวะเนี่ย ว่าระวังผีอ่าออกมาจากบ้านอ๋อฮะสาวขี้โม้โอเคนอนดีกว่า ปิดไฟ ชีวิตด้วย เสียงวะ เสียงอะไรวะ คิดเองมั้ง ผีเหรอวะผีไม่มีจริง ผีผีมีจริงเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ โอ้ชิต งานอุกหลอกแล้วไว้ ออกหน้านี้ไม่มีผี ท่านอะไรวะนะ มันได้ก็ ว้าว้า กูหนีแล้วเปิดประตูเปิดประตู ว้า กันกระแทกฟัน มีจริงด้วยเหรอเนี่ย อาจจะมี เปิดไฟเปิดไฟ เออก็ได้แล้วไปเลยเออ เออ อืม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  ผีจริงเปล่าวะ เออ มือหลบเออโอ้ยโอ้ยไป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  ไม่ฝันไปมั้ง อาจจะเป็นความฝันก็ได้แต่ที เจ็บเลยเนี่ยโอเคนี่ชีวิตจริงนะ มันอาจจะมีจริงก็ได้ ใครจะไปรู้เปิดทีวี สักมาเออสักเฮียเอาเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยิบ ยิบยิบไปได้โอ้ยติดอะไรวะ โอเคดูดิ ใช่ละ ตีสาม พ่อคุณ แล้วกูจะทำยัง แล้วกูจะทำยังไงดีวะ ตีสามมันอยู่นี่ไว้ เสียงเพลงมา อืม มีจริงแน่ อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีโทรศัพท์ ถ่ายคลิปดิ <coughs> จะเงียบอ่ะ ว้า เออว้า ผีติดว่ะโอ้ยอย่า เฮ้ยนั่นนะโอ้เสียงปะ เฮ้ยเราเว้ย มามีไง มีทางมึงจะหายหรอกฮ่าฮ่าฮ่า ว้า เสียละ ว้า เออผีมาว้าว้าว้า มึงตายเว้ยว้า